เอาลูก เอากินยังลูก กินลูก กินลูก
เฮ้ยระวังมันโมโหเลย
กินลูกกินเลยลูกเออลูกนั่นแหละ กินลูกกินเออนั่นแหละลูกงำเข้าไปเลยลูก ลูกงำเลยลูกงำให้อร่อยลูก กินสิลูกบอกให้กินลูก
ทำไมหัวเราะน่าอร่อยจังเลยหนูอะ
ลูก ลูกกิน กินเร็วๆลูก ลูกกินกินลูก กินลูกให้กินไงลูก
เฮ้ยระวังระวังกัดระวังฉีดวัคซีนสองเข็ม
กินไง กินสิลูก
กินเร็ว
บอกให้กินไง
เฮ้ยระวังมันกัดนะ
มันไม่กัดหรอก
เอาเนื้อไปใหญ่ตรงปากมันดิ
เหลือ ลูก เอองำเลย งำเอออย่างนั้นแหละงำนั่นแหละงำเลยลูกงำงำเอออร่อยอร่อยลูกอร่อยลูกอร่อยลูก งำลูกงำงำลูกงำงำลูก งำลูกเออเออนั่นแหละงำเลยลูกเอออร่อยอร่อยลูกอร่อยไหมลูก อร่อยไหมเออกินเลยลูกกินเลยลูกพ่อไม่เกรงใจลูก อันนี้กินเลยลูกกินเลย
กินสิลูกกิน
กินเลยลูกกินเลยกินเลย กินไง กินกินเอาอะไรลูก ลูกเป็นอะไรลูก
เลียหัว
ลูก กิน บอกให้กินไงเราไม่ว่า นี่ลูกกินเลยลูกเอออย่างนั้นแหละอร่อยอร่อยลูก เอออย่างนั้นแหละกินให้หมดสิลูกเสียดายของซื้อมาตั้งบาทหนึ่ง ลูกกินเลยกินเลย
กินเลยเออ
อันนี้อร่อยกว่าลูกอันนี้ ไม่อร่อยลูก
อันนี้
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยกว่า
เฮ้ยอย่ามากระโดดบนหัวนะ
อันนี้อร่อยกว่าลูกอันนี้ไม่อร่อยลูก อันนี้อร่อยกว่าลูกอันนี้อร่อยกว่า นี่อร่อย
เอาไอ้โดนอ่ะ
กินลูกกินเร็วกินเร็วกินเร็ว
เออทางนี้เออเออทางนี้เออ
อะไรน่าหัวเราะดีจริงๆอร่อยจริงๆนะ
ลูกลูกกินเลยลูกอร่อยแน่อร่อยชัวร์เลยกินเลยลูกกินแล้วไส้แตกเลย โอเควะ
2 นาทีแล้ว
โคตรจังเลย
วันนี้เราจะแกล้งแมว
เออเดี๋ยวอัดลงไป YouTube เลย
ยาย นะ
เออเพื่อถ่ายที่บ้านถ่ายที่บ้านโอเคสวัสดีบ๊ายบายเนี่ย กินลูกกิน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 เปลือกด้วย
เฮ้ยมันมีสองตัวดิพอ
ของอร่อยมาแล้วลูก ลูก ของอร่อยลูกเอาลูกไปไหนล่ะลูก
เอาลูกไปอย่ามุดก้อนหินสิลูก
ลูก
อย่ากินก้อนหิน
ของอร่อยลูก จะเข้าไปไหนลูก ของอร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยอยู่ไหน อร่อยสุดท้ายพี่ก็ต้องแดกเองใช่ไหม
ลูก ของอร่อย
ของอร่อย
ขออร่อยไม่กิน
ของอร่อยอยู่นี่เนี่ยไง
ไหน
ลูก
มานี่เร็วตัวอร่อย
ลูกลูกนั่นแหละลูกของอร่อยเลยลูก
เออนั่นแหละลูกอร่อยมากเลยลูก
อร่อยลูก อร่อย ไปอีกแล้วลูก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ลูก
ลูกหาย
ลูก
อ้าว
เหนื่อย
ดื่มผ่าเฉย
แป๊บนึงนะ
ลูกหายลูกหาย เจ้าอร่อยหายไปไหนวะ
พอแล้วลูก
เจ้าอร่อย
เบื่อ
เซ็งเป็ดเลย
มันไม่กินก็ไม่ต้องกิน
เออเนาะ ให้กินเปลือกไปซะ